แมวเหมียวเด็กน้อย เด็กน้อยมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันดีกว่าเนาะวันนี้ วันนี้สถานการณ์ฝนฟ้าเงียบเหงา ไม่เหงาแล้วเงียบแล้ว เงียบไปแล้ว ฝนฟ้าเงียบลงไปแล้วเนาะไม่ตกแล้ว ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะ วันนี้สถานการณ์น้ำคลี่คลายคลี่คลายลงไปแล้ว นั่งเล่นกับแมวดีกว่า เล่นกับแมวดีกว่าน้องเล็ก ไปน้องเล็กน้องเล็ก น้องเล็กสีสี น้องเล็กสีสีน้องจามจุลี จามจุลีเป็นเป็นเพื่อนเป็นแม่เลี้ยงให้ ให้น้องนอนหน่อยให้น้องหน่อยได้ไหม ให้น้องหน่อยน้องสามสี สามสีใหญ่โอ้ยสามสีใหญ่สวยจัง นี่น้อง ส้มขาว ส้มขาวส้มทองนี่มาน้องส้มทอง มาไปเลยเนาะ ส้มทองมานี่น้องอะไร น้องน้องอะไรครับน้องอะไรคะ เพชรดำน้อยเทา นั่นเนี่ยสมบูรณ์ สมบูรณ์มา บูรณ์มาเด้อ เฮ้ยน้องเล็ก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  เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน สมบูรณ์สมบูรณ์เอ้ย อันนี้ดำเล็ก ไม่ใช่ดำเล็กเทา ดำดำขาวใหญ่ดำขาวใหญ่นี่เทาใหญ่ เทาใหญ่เป็นตัวผู้ เทาใหญ่เป็นตัวผู้เทาใหญ่ เทาใหญ่เป็นตัวผู้เทาใหญ่อ้อนอย่างเลยอ้อนอย่างเลย สมบูรณ์อ้อนนี่สมบูรณ์อ้อนนี่ สมบูรณ์อ้อนของปู่เลย อืม น้องเล็กมาเลย อุ้ยมาดิ น้องเล็กน้องเล็ก น้องเล็กกับ เท้าขาว เล็กกับเท้าขาว ฝนฟ้าไม่ตกก็ทำให้ มีพื้นที่ได้ นั่งเล่นกันได้เนาะ มานั่ง รับลมชมธรรมชาติด้านนอกได้ รับลมชมธรรมชาติด้านนอกได้แล้ว แม่ก็นั่ง เล่นกันสุขสันต์สบายใจ น้องส้มส้มทองมานี่มาส้มทองมาเร็ว ส้มทองสนใจอะไรไม่รู้น่ะหืม สนใจอะไรลูกอะไรกระดุกกระดิก หางบุญชอบเหรอ บุญชอบทำหางกระดุกกระดิก ไอ้เจอโอ๊ย มันไม่เล่นกับหลวงปู่เหรอใครเล่นกับหลวงปู่ เล่นกับปู เล่นกับปูเล่นกับปูนี่น้อง ส้มขาว ส้มขาวอ้อนอ้อนส้มขาวอ้อนอ้อน นี่ตัวเมียตัวเมีย นี่ดูทำหมันแล้วนะทำหมันทำหมัน พี่น้องนี่ลูก ท้องท้องท้องอ่อนมาท้องอ่อนมาลูก ท้องอ่อน ท้องอ่อนผู้หญิงค่ะ ผมก็จะไปทำหมันนะคะ ท้องอ่อน ท้องอ่อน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  นี่หนูเป็นผู้ชายครับผมก็ไปทำหมันครับ ผมเป็นผู้ชายครับผมเป็นผู้ชายครับ กวัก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  กวักกวักกวัก มาเลยของเล็กมาเลยนี่มามา เร็วเร็ว เร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรวะเอาเร็ว อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยอะไรวะ เร็ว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  เร็วอะไรวะอะไรวะ เร็วเร็วอะไรวะอะไรวะ เล่นก้อนหินเล่นก้อนหิน เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว สีพรายมาแล้วสีพรายมา ไปอยู่ข้างโน้น สีพราย ทองเล็กส้มทองน้องเล็ก เล็กสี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  มีไปเรื่องกับปูปูไปแล้วนะ ไอ้ส้มทองมาแล้ว ส้มทองมาแล้วเหรออ้าส้มทองมาแล้ว ส้มทองส้มทองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเล่น ชอบเล่นคนเดียวเลย เล่นกับธรรมชาติจินตนาการไปเรื่อย โอ้ยใครใคร จินตนาการไปเรื่อยเหรอนี่ ไหว น้องเล็กมาน้องเล็ก น้องเล็กกับพี่ส้มทองเล่นด้วยกันนี่โอ้ยนี่เป็นพี่เป็นเพื่อนกันนี่เล่นเพื่อนกันนี่เพื่อนกันนี่ลูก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 ขี่คอ กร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 ก น้องเล่นด้วย น้องก็เล่นด้วย เพื่อนรักเพื่อน เพื่อนรักเพื่อนซีก็คือก็นอนด้วยกัน วิ่งไปแล้ว คือก็นอนด้วยกัน เอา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  สาวสาวเป็นผู้หญิง สาวสาวเป็นผู้หญิง หนูเป็นผู้หญิงค่ะแล้วหนูก็เป็นผู้หญิงค่ะ อ้าว เอ้ยนี่ผู้ชายนี่หว่าไม่ใช่ผู้หญิง ผมเป็นผู้ชาย เท้าเท้าขาวเป็นผู้ชายผมดูดูผิดแล้ว มาดูดิ อุ้ย ผู้ชายหรือผู้หญิงนะดูไม่ออก นี่ผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิง ว้ายผู้หญิงผู้ชาย เออเท้าขาวเป็นผู้ชาย เท้าขาวเป็นผู้ชายครับเป็นผู้ชายใช่ครับ นี่รู้ เป็นผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะอันนี้ก็ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะผู้หญิงค่ะ อุ้ยอะไรวะอะไรวะ จุ๊บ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  มองไม่เห็นมองไม่เห็นสังเกต สังเกตหูฟังหูฟังนวดนวดเป็นเรดาร์นวดเป็นเรดาร์ นวดเป็นเรดาร์ แล้วน้องก็ขอ นำภาพ <laughs> บรรยากาศน้องๆเหมียวมานั่งเล่นกัน อาจจะได้เห็นไม่ครบเนาะ อยู่ข้างโน้นก็มี <laughs> อยู่ข้างโน้นก็มีครับ ก็ไม่เป็นไรก็เอาเฉพาะเฉพาะเด็กๆที่นั่งเล่นตรงนี้ให้ คนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ เป็นความ สุขของน้องๆเหมียว น้องเหมียวมีความสุขเราผู้เฝ้าติดตาม รอดูก็มีความสุขไปด้วยนะก็ขอ นำภาพความสุขเหล่านี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม และมีความรักมีความห่วงใยน้องๆเหมียวจงมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด เดินเนอร์เมียนะนั่งตามสบายนะครับ นั่งตามสบายนะปูไปเดินละไปละ ทำไม ทำไมเนี่ย ทองเข้มอ่าทองเข้มมา ทองเข้มมา เข้มมาแล้ว นอนกันสบายนะลูกนะนอนกันสบายเลยลูกเด้อ สุขสันต์สบายใจเด็กๆวัดโป่งชัยเจ้าหอมลำปางค่ะ เหมียวเขาแยกเสียงออก เสียงเรียกน้องเหมียวเขาก็คือน้องเหมียว <laughs> เรียกเมียวเมียวเขาก็จะมา ถ้าน้องน้องไก่เขาแยกเสียงออกเหมือนกันถ้าเราเรียกเมียวเมียวไก่เขาก็ไม่สนใจ ถ้าเรียกกุ๊กกุ๊กกุ๊กเขาก็จะมา <laughs> ครับต่าง ต่างคนต่างรู้ภาษา รู้เสียงรู้สำเนียงของ ซึ่งกันและกัน <laughs> ไก่ก็รู้ภาษาของไก่แล้วกุ๊ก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 เขาก็มากุ๊กกุ๊ก ถ้าน้องเหมียวเรียกเมียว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 ก็มานะครับ <laughs> สัญชาตญาณของไก่ของเหมียวของสัตว์ทั้งหลายก็ มี เฉพาะ <coughs> เฉพาะชนิดของแต่ละแต่ละเหมียวแต่ละไก่แต่ละสัตว์ทั้งหลายเนาะครับ วันนี้ก็ นำบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆวันนี้เนาะ ฝน สถานการณ์ ก็ยังไม่แน่นอน ที่นี่อาจจะไม่ตกแต่อาจจะตกข้างๆนู้นข้างๆน้ำลงไปแล้ว แต่ยังไม่หมดเท่าไหร่ ลงไปสักเมตรกว่าๆ ก็ยังมีสะสมอยู่ ยังชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ ทำให้ พื้นไร่การเกษตรของชาวบ้านก็ยัง จมน้ำอยู่เนาะครับเสียหายไปแล้วเน่าไปแล้วเหม็นเน่าแล้วครับ ครับก็ยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ